สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ ผ้าไทยสวยมากคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอสวยมากๆเลยนะคะนำไปตัดเย็บคุณลูกค้าขานำไปตัดเย็บนะคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าเรียบเนียนแล้วผ้าไม่หดค่ะคุณลูกค้าขารับประกันให้เลยว่าผ้าไม่หดนะคุณลูกค้าขาเพราะว่าอะไรคะถ้าอัดผ้ากาวนะแล้วผ้าไม่หดคุณลูกค้าก็สามารถนำไปสวมใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าซักเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคุณลูกค้านำมารีดนะคุณลูกค้ารีดได้ตามสบายใจเลยคุณลูกค้าขาใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางค่ะวันนี้นะคะนุ่มเลือกใช้เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอสลับขิดคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าเรียบเนียนมากๆนะคะนุ่มตัดนะคะวันนี้นุ่มเลือกตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดค่ะผ้าถุงป้ายเปิดแล้วติดซิปข้างนะคะผืนที่นุ่มเลือกใช้จะเป็นสีม่วงค่ะซึ่งมีหลากหลายเฉดสีมากๆคุณลูกค้าขาเรามาเริ่มต้นที่สีเขียวก่อนเนาะวันนี้นะคะคุณลูกค้าขาสีเขียวตัดมาเรียบร้อยนะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะรอบเอวสามสิบสะโพกสี่สิบค่ะความยาวของผ้าถุงผืนนี้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้า คุณลูกค้าจ๋าแต่ถ้าที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะความยาวสุดผ้าเลยอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วค่ะความยาวสุดผ้าอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะผ้าไทยรุ่นนี้นะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทได้สวยแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะอยากตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดเหมือนที่นุ่มบอกเมื่อสักครู่หรือว่าคุณลูกค้าจะตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดเพราะว่าเวลาลุกนั่งไม่อยากให้มันเปิดนะคะกลัวโป๊เนาะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดแล้วติดซิปข้างได้เลยคุณลูกค้าขาแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะอยากตัดเป็นผ้าถุงแบบที่สามารถขยับตะขอได้เองผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอค่ะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอเป็นผ้าถุงที่นะคะคุณลูกค้าขาเราสามารถขยับตะขอได้ไม่ว่าเราจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงเราก็สามารถขยับตะขอได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะมีหลากหลายเฉดสีมากๆวันนี้นะคะมีให้ชมให้ช็อปหลากหลายเฉดสีมากๆผืนนี้สีชมพูผืนนี้สีชมพูสวยหวานละมุนตามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจคุณลูกค้าคะผืนนี้เป็นผิเป็นผืนที่สวยผืนนี้นะคะเป็นผืนที่สวยมากๆคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าทอมัดหมี่สลับขิดค่ะผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่สลับขิดคุณลูกค้าขาผืนนี้สีชมพูผืนนี้สีชมพูนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยหวานละมุนมากๆนะคะคุณลูกค้าขางานแต่งได้นะงานแต่งงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ใส่ได้เลยคุณลูกค้าขางานบุญงานบวชสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยนะคะเห็นไหมนี่ขนาดนุ่มใส่กับเสื้อเนาะวันนี้เหรอเสื้อเสื้อที่นุ่มใส่นะคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ สีเหลืองมัสตาร์ดค่ะวันนี้ใส่นะใส่อยู่นะคะ โอเค สวยไหม หวานดีนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าจะให้ทางร้านของเราตัดให้ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ คุณลูกค้าคะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้านะ ผืนนี้สีชมพู ผืนนี้สีชมพู ราคาผืนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ราคาผืนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าขาของขวัญของฝากที่ทางร้านจัดเตรียมไว้ให้ มีผ้าเช็ดมือแล้วก็มีถุงผ้าแถมให้ฟรีนะ สั่งซื้อหนึ่งผืนวันนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้ารับของขวัญของฝากเป็นผ้าเช็ดมือแล้วก็มีถุงผ้าแถมให้ฟรีด้วยนะคะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกผ้าสีชมพูผืนนี้ แล้วสั่งตัดเป็นผ้าถุงนะคะ เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะทางร้านนะคะ ก็มีของขวัญของฝากเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้าคะขออนุญาตนะคะ แถมเป็นนี่เลยคุณลูกค้าคะกระเป๋าค่ะกระเป๋าหนังหนึ่งใบ กระเป๋าหนัง พี ยู แถมให้ฟรีหนึ่งใบด้วยนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งตัดนะคะ สั่งตัดผ้าถุงวันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะ กระเป๋าสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีหนึ่งใบนะคะ สะพายได้สองลักษณะค่ะ สะพายได้สองลักษณะ คุณลูกค้าสามารถปรับสายเองได้เลย คุณลูกค้าค่ะ เป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รออยู่นะคะ คุณลูกค้าคะชอบนะคะ หรือรับโปรโมชั่นนี้นะคะ แจ้งกับแอดมินได้เลยนะ เลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลย คุณลูกค้าคะเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลย คุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อยบาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อยบาท คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ อยากตัดเป็นผ้าถุง อยากตัดเป็นกระโปรงบอกได้เลย คุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะ ผืนนี้สีเหลืองค่ะ ผืนนี้สีเหลืองนะคะ ถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้เขาบอกว่ามันเป็น เป็นผ้า เอ่อ เขาเรียกอะไร ผ้าฝ้ายสไลด์พร้อมนะ เป็นผ้าฝ้ายสไลด์ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอสลับขีด คุณลูกค้าคะ มีความสวยงามครบเครื่องเลยในผืนเดียว คุณลูกค้าคะ หนึ่ง เป็นผ้าฝ้ายสไลด์ เพราะว่าอะไรคะ เป็นมีเฉดสีเหลืองที่มีมากกว่าสามสี เรียกว่าผ้าฝ้ายสไลด์นะ คุณลูกค้าคะ รวมไปถึงนะคะ งานผ้าทอมัดหมี่ แล้วทอสลับขีดด้วย คุณลูกค้าคะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ คุณลูกค้าคะ ผืนนี้สวย ตัดออกมาแล้วสวยหรูหราดูดีมากๆ คุณลูกค้าคะ สวมใส่ออกงาน สวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทยก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะ ผืนนี้สีเหลืองค่ะ ผืนนี้สีเหลืองค่ะ คุณลูกค้ามีเสื้อสีเหลืองหรือเสื้อสีส้ม สีขาว สีครีมใส่ได้เลย คุณลูกค้าคะ เลือกสวมเลือกใส่นะ คุณลูกค้าคะ งานผ้าไทยค่ะ ผ้ารุ่นนี้สวย ใส่สบาย ไม่ร้อน คุณลูกค้าคะ แล้วที่สำคัญผ้าไม่หดนะ ผ้าไม่หด ไม่ย่นไม่ย้วย คุณลูกค้าคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องสามตะกอค่ะ เนื้อผ้านุ่มๆเลย เนื้อผ้านุ่มๆเลย คุณลูกค้าขาใส่ดี ใส่ง่าย ใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้ ก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ผืนนี้สีเหลืองค่ะ ผืนนี้สีเหลือง ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ แจ้งกับแอดมินได้เลย จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าจะให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงนะคะ เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เนาะ ตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดค่ะ ผ้าถุงป้ายเปิดลุกนั่งสบายเดินสะดวกคุณลูกค้าคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆ คุณลูกค้าคะ ลดพิเศษสุดๆนะคะ อยากให้คุณลูกค้ามีผ้าถุงนะคะ ไว้ใส่นะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะ อยากให้คุณลูกค้านะคะ มีผ้าถุงนะคะ ได้ใส่นะคะ ในช่วงงานบุญเนาะ งานบุญเยอะมากใช่ไหม เดือนมีนาเมษาใช่ไหมคุณลูกค้าคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดือนพฤษภาก็จะเป็นบุญบั้งไฟเพิ่มเติมเข้ามาอีกใช่ไหมคะคุณลูกค้านะ ยาวต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ยาวต่อเนื่องกันเลยทีเดียว สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจเนาะ งานผ้าไทยสวยๆนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทย ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ หรือว่าชอบเสื้อทรงนี้ที่นุ่มใส่อยู่ชอบไหม แขนมะเฟืองนะ แขนมะเฟืองหนึ่งชั้นค่ะ เสื้อแขนมะเฟืองหนึ่งชั้น คุณลูกค้าขาน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ความยาวแขนอยู่ที่สิบนิ้วค่ะ ความยาวแขนอยู่ที่สิบนิ้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นุ่มแสงเป็นซิปหลังค่ะ นุ่มใส่เป็นซิปหลังนะ ไม่ได้เป็นกระดุมนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกรูดเป็นซิปหลัง คุณลูกค้าบอกว่าทางบอกให้ทางร้านตัดเป็นซิปข้างก็ได้เนาะ จะได้รูดง่าย ยินดีค่ะ ได้หมดเลยนะ หรือว่าอยากใส่เป็นแบบกระดุมห่วงก็บอกได้เลย คุณลูกค้าคะ จะเป็นกระดุมห่วง เป็นแซกรังดุมก็บอกได้ คุณลูกค้าคะ แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกเลยนะ คุณลูกค้าแจ้งกับแอดมินได้เลย อยากตัดเสื้อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เลือกใช้วันนี้นะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอ สีเหลืองมัสตาร์ด คุณลูกค้าขาสวยหรูดีนะ สวยหรูสดใสค่ะ คุณลูกค้าขาไม่แป๊ดค่ะพอดีสวยเลยนะ แต่ถ้าเป็นแบบเหลืองดอกคูณน่ะจะมีความสว่างนะ ความสวย ความสว่างพร้อมนะ คุณลูกค้าขาจะเป็นแบบสี สีสันสดใสเลยแหละ คุณลูกค้าขา แต่ผืนนี้นะ จะเป็นสีเหลืองค่ะ จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ด คุณลูกค้าขาสีเหลืองหรูหราดูดีมากๆ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยเสื้อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อยบาทนะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อยบาท แล้วก็ในส่วนที่เหลือก็สามารถเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ต่อมากับสีแดง คุณลูกค้าขาผืนต่อมานะคะ คุณลูกค้าขาให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกับผืนนี้สีแดงกับผืนนี้สีแดง จะเป็นสีแดงเข้มๆนะ สีแดงเลือดหมูนะ สีแดงเข้มๆ สีแดงเลือดหมูนะ คุณลูกค้าขา ขออนุญาตเรียกว่าสีแดงเลือดหมู คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขาผืนนี้สวยมากๆ ผืนนี้สวย คุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีแดงเลือกผืนนี้เลย คุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีแดงเลือกผืนนี้ไปตัดนะ หรือว่าจะให้ทางร้านของเราตัดให้ยินดีค่ะ คุณลูกค้าขาอยากตัดเป็นชุดเดรสเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้ใช่ไหมอยากตัดเป็นชุดเดรสสวยๆได้เลยคุณลูกค้าขา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้นะคะ คุณลูกค้าขายินดีเปิดรับทุกออเดอร์เลยคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งตัดชุดเดรสนะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าก็สามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านจ้า ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวยไหม ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ผืนนี้ค่ะ ผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่สลับขีดผืนนี้สีแดงจ้ะ ผืนนี้สีแดงสวยค่ะ เป็นสีแดงเข้ม เป็นสีแดงเข้มๆนะ สีแดงเลือดหมูค่ะ สีแดงเข้มๆนะคะ สีแดงเลือดหมูค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าสีแดงเลือดหมูค่ะ เข้าใจง่ายเลยนะคะ เราจะเทียบเวลานุ่มพูดเรื่องสีนะคะ นุ่มนุ่มจะพูดเรื่องอ่าเกี่ยวกับเชื่อมโยงเนาะ เชื่อมโยงกับสิ่งปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ อย่างเช่นสีเหลืองมัสตาร์ดเนาะ คุณลูกค้าต้องเคยทานแน่นอนนะคะ มายองเนสมัสตาร์ด นั่นแหละสีมัสตาร์ดเลยคุณลูกค้าค่ะ เป็นสีเหลืองมัสตาร์ดแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้จะบอกว่าเป็นสีแดงเลือดหมูเนาะ โอเคจ้ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ คุณลูกค้าคะ เรามาต่อกับอีกหนึ่งผืนค่ะ ผืนนี้สวยหรูหรามากๆ ผืนนี้สวยแล้วก็หรูหรามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีเทาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชอบเฉดสีเทานะคะ คุณลูกค้านะใส่สีกลางๆ เวลาเราใส่เสื้อเราเอ่อเป็นคนที่แบบว่าชอบใส่เสื้อสีขาว โทนขาว โทนครีม อ่า ถ้าเป็นสีเนาะ ถ้าเป็นสีเข้มหน่อยก็จะเป็นกรมสีดำอะไรประมาณนี้ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าจะชอบเฉดประมาณนั้นนะ คุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้สวยหรูหรามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีประมาณเหมือนที่นุ่มแจ้งไว้ คุณลูกค้าเลือกซื้อผืนนี้ไปตัดได้เลยค่ะ ใส่ปกติแบบใส่เสื้อแต่สีขาว สีกรม สีดำอะไรประมาณนี้ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าต้องได้ใส่ผ้าถุงหรือว่าแบบว่าเนาะ อยากมีผ้าถุงนะคะ ไว้ใส่ออกงาน ไว้ใส่เข้าวัดทำบุญแบบนี้ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อผืนนี้ไปตัดเย็บได้เลย คุณลูกค้าค่ะ เลือกซื้อผืนนี้ไปตัดเย็บได้เลยค่ะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็หรูหรามากๆ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็หรูหรามากๆ เพราะว่ามันเป็นสีเทาเงินค่ะ เพราะว่าเป็นสีเทาเงิน silver คุณลูกค้าค่ะ เนื้อผ้ามีความนุ่มละมุนมากๆ เนื้อผ้ามีความนุ่มละมุนมากๆ สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาผืนนี้สวยค่ะ ผืนนี้สวยหรูมากๆ อุ๊ยใส่กับสีเหลืองยังสวยเลยเนาะ ใส่กับสีเหลืองมัสตาร์ดยังสวยเลยค่ะ Mix and Match ใส่ได้ เห็นไหมคะคุณลูกค้าขามันมันเป็นอะไรที่ match ง่าย ถ้าเป็นผ้าถุงสีเนี้ย match กับเสื้อตัวไหนคือ match ง่ายมากนะคะ คุณลูกค้านะ เลือกซื้อเลือกช็อปได้เลย เลือกซื้อเลือกช็อปได้เลย คุณลูกค้าขาชอบเฉดสีไหน ชอบเฉดสีแบบไหน เลือกได้เลย คุณลูกค้าขาแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ อยากสั่งตัดเสื้อวันนี้ที่นุ่มใส่อยู่ชอบน่ารักใช่ไหมหรือว่านะคะจะสั่งตัดเป็นผ้าถุงคุณลูกค้าขาแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย หรือว่าจะสั่งทั้งชุดเลยเหรอ สั่งทั้งชุดเหรอ ราคาพิเศษ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ สั่งตัดเสื้อพร้อมผ้าถุงคุณลูกค้าขาสั่งตัดเสื้อพร้อมผ้าถุงวันนี้ ตัดทั้งชุดเลยเนาะ สองพันห้าร้อย บาท คุณลูกค้าขา สองพันห้าร้อย บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะ คุณลูกค้านะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับชุดไทยสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าว่าอยากตัดเหมือนที่นุ่มใส่นี่แหละได้ค่ะคุณลูกค้าขา สองพันห้าร้อย บาท ค่าผ้าพร้อมค่าตัดเบ็ดเสร็จนะคะ อยู่ที่ สอง พันห้าร้อย บาท รวมไปถึงวันนี้นะคะ นุ่นก็มีกระเป๋าสวยๆแถมให้ด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดชุดไทย ราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้ววันนี้เราก็ยังมีของขวัญของฝากมีกระเป๋าสวยๆแถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าคะงานที่คุณลูกค้าจะใส่ใส่งานวันไหนคะเพราะว่างานตัดรองานประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันคุณลูกค้าคะงานตัดจะรองานประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะถ้าคุณลูกค้าโอเคมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเรารอได้พอดีคุณลูกค้าสามารถโทรมาสั่งตัดตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าคุณลูกค้าจ๋านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะอยู่ในเมืองนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าขาแวะมาดูแวะมาช็อปที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็ได้หรือว่าถ้าคุณลูกค้าอยู่ไกลเนาะไม่เป็นไรนะเราสามารถสั่งตัดผ่านทางช่องทางออนไลน์ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานี่แหละค่ะกดติดตามกด Subscribe นะคะคุณลูกค้าคะเข้าดูเข้าชมได้เลย หนึ่งหมื่น กว่ารีวิววันนี้คุณลูกค้าคะเป็นหมื่นรีวิวแล้วนะคะที่ทางร้านของเรานะคะจัดทำนะคะเป็นคลิปอัปโหลดลงช่อง YouTube ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะผืนต่อมาค่ะคุณคุ้นตามากเลยผืนนี้สีม่วงผืนนี้สีม่วงเหมือนที่นุ่มใส่เลยคุณลูกค้าขาผ้าเป็นผ้ารุ่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้าขานำมาตัดเย็บเพิ่มเติมเพื่อที่จะเช็คผ้าด้วยคุณลูกค้าขาเช็คผ้าพร้อมเลยนะว่าผ้าหดไหมถ้าผ้าหดนุ่มไม่โอเคเลยถ้าผ้าหดนี้ไม่ผ่านนะคุณลูกค้าขาถือว่าไม่ผ่านเพราะว่าอะไรคุณลูกค้านำไปใส่แบบนี้มันจะเปลี่ยนไซส์ไปเรื่อยๆเพราะว่าผ้ามันจะหดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยคุณลูกค้าคะถ้าลองว่าเป็นผ้าหดแล้วยังไงมันก็หดอีกคุณลูกค้าขาดังนั้นค่ะผ้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยที่เราของเราเตรียมให้แบบนี้จะจำหน่ายให้แบบนี้คุณลูกค้าขาเป็นเนื้อผ้าที่ใส่สบายไม่ร้อนคุณลูกค้าขาผ้าไม่หดไม่ย่นไม่ย้วยนะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อนะคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองคำแนะนำแรกเลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้ารีดผ้าให้เรียบจากนั้นอัดผ้ากาวนะต้องอัดผ้ากาวค่ะ ต้องอัดผ้ากาวนะคะทุกชิ้นทุกอย่างที่นุ่มใส่อยู่แบบนี้เช่นเสื้อผ้าถุงกระโปรงนุ่มอัดผ้ากาวหมดเลยนะคะหรือว่าคุณลูกค้าที่ดูอยู่ทางด้านหลังแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคืออัดผ้ากาวหมดเลยที่ไม่ใช่ผ้าเป็นชิ้นแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปอัดผ้ากาวก่อนอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นค่อยวาง pattern ตัดเย็บนะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะแล้วค่อยวาง pattern ตัดเย็บคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะถ้านำผ้ารุ่นนี้ใช่ไหมแล้วไปตัดชุดเดทนะสวยนะเนี่ยเนาะไปตัดชุดเดทได้ค่ะสบายเลยตัดได้ง่ายๆเลยคุณลูกค้าขาวางผ้ายาวๆแบบนี้ก็ได้นะวางผ้ายาวๆแบบนี้แล้วเราก็ไปแต่งเป็นแขนเนาะเป็นแขนแบบฟูๆ <laughs> นะเป็นแขนเป็นแขนลักษณะคล้ายๆแบบนี้แหละแต่แบบว่าทำเป็นแบบยาวลงมาเลยอย่างเงี้ย น่ารักนะนุ่มว่าน่ารักดีนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยนะ เลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าคะผืนนี้ตัดออกมาแล้วสวยแบบนี้แหละค่ะผืนนี้ผ้าผืนนี้ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง ตัดออกมาก็สวยแบบนี้แหละค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ เลือกผ้านะคะ สีม่วงใช่ไหมทอมัดหมี่สลับขีดสีม่วงใช่ไหมแล้วก็ให้ร้านของเราตัดให้ใช่ไหมคะก็สวยเหมือนเดิมคุณลูกค้าคะสวยเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้แหละค่ะคุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่จ๊ะคุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่คะความยาวของผ้าถุงหรือว่ากระโปรงตัวปัจจุบันที่คุณลูกค้าใส่อยู่ คุณลูกค้าสามารถวัดรายละเอียดแล้วส่งมาให้ทางร้านเราได้นะคะ วัดรายละเอียดแล้วส่งมาให้ทางร้านของเราได้เลย คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ คุณลูกค้าขาผืนนี้สีม่วง ผืนนี้สีม่วงค่ะ คุณลูกค้าขาจะตัดทั้งชุดหรือว่านะคะ จะตัดเป็นผ้าลายทั้งชุดก็ได้นะ ถ้าสมมติคุณลูกค้าบอกว่าอยากตัดเป็นเสื้อสีม่วง ที่เป็นผ้าลายเดียวกับผ้าถุงแบบนี้ก็ได้นะคุณลูกค้าขาตัดให้ได้เลยคุณลูกค้าขา สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทจัดโปรโมชั่นให้เลยคุณลูกค้าขาจากปกติ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆให้เลยคุณลูกค้าขาอยากได้เป็นแบบเหมือนทั้งชุดเลยแบบนี้ยินดีค่ะตัดให้ได้ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเราทำได้ค่ะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆด้วยนะคะติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะต่อมาค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะผืนนี้จะเป็นสีชมพูกะปิค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีชมพูกะปินะคะจะเป็นสีชมพูนะคะที่นะคะมีสีน้ำตาลแจมๆเข้ามาด้วยขออนุญาตเรียกว่าสีชมพูกะปิค่ะขออนุญาตเรียกว่านะคะผืนนี้เรียกว่าสีชมพูกะปิค่ะถ้าคุณลูกค้านะคะชอบความคลาสสิกชอบแบบว่ามีสีน้ำตาลนิดๆอะไรประมาณนี้คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าเลือกซื้อผืนนี้ได้เลยค่ะสีชมพูกะปิค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าให้ทางร้านนะคะตัดเป็นผ้าถุงสวยๆให้นะคะคุณลูกค้านะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้สีชมพูกะปิสวยหวานละมุนตามากๆคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รออยู่นะจ๊ะยินดีค่ะคุณลูกค้าคะผืนนี้สีชมพูกะปิสวยคลาสสิกค่ะสวยคลาสสิกสวยเบาๆสวยแบบเนาะสวยเรียบหรูดีนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่ามันมีสีน้ำตาลด้วยนะเพราะว่ามีสีน้ำตาลด้วยนะคะคุณลูกค้าขาสวยคลาสสิกไม่เบื่อ
สวยกระกระโด
ไม่เบื่อไม่เบื่อไวคุณลูกค้าขาผ้านะคะแต่ละเฉดที่เราเลือกมาคุณลูกค้าขาผ้าหนึ่งลายนุ่มมีหลายเฉดสีมากๆแต่รับรองว่าใส่แล้วแบบว่าถูกใจแน่นอนเพราะว่านุ่มเขาคัดเลือกคัดสรรมาแบบว่าให้ใส่ได้หนึ่งทุกเฉดสีผิวเลยคุณลูกค้าคะเหมาะกับทุกๆเฉดสีผิวสามารถใส่ได้เลยจะไม่ใช่สีแป๊ดหรือว่าแบบสีที่มันแบบอึมครึมมืดจนเกินไปอย่างเงี้ยคุณลูกค้าคะเป็นสีที่สวยใส่แล้วแบบดูดีมีออร่ามากๆคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะหนึ่งผืนเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทถ้าสั่งซื้อสองผืน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะสั่งซื้อสองผืน หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณลูกค้าขาสั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้านะคะอยากได้สีชมพูกะปิใช่ไหมแล้วก็สีเขียวหนึ่งผืนหรือว่ากับสีดำอย่างเงี้ยคุณลูกค้าก็บอกได้เลยบอกกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าคะสองผืน หนึ่งพันห้าร้อย บาทสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดชุด ไปตัดชุดเดรสใช่ไหมสั่งซื้อสองชิ้นเนาะสองชิ้นคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ สองชิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณลูกค้าก็ไปเนรมิตตัดเป็นชุดเดรสสวยๆแบบนี้ได้ หรือว่าจะไปตัดเป็นเสื้อกับผ้าถุง ไปตัดเป็นเสื้อกับกระโปรงก็ตัดได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขาสั่งซื้อสองชิ้นนะสองชิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองชิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งผืนสวยมากๆ คุณลูกค้าขาสีนี้ขายดี สีดำนี่ขายดีมากๆ คุณลูกค้าขาสีดำขายดีมากๆ เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ นำอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ใช้ประโยชน์แน่นอน ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนคุณลูกค้าขาแล้วผ้าเป็นผ้าลายที่สวยมากๆ คุณลูกค้าขาผ้าทอมัดหมี่สลับขีดผืนนี้สีดำผืนนี้สีดำใส่กับเสื้อขาวเสื้อดำได้ ใส่กับเสื้อขาวเสื้อดำได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวย แล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆวันนี้ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้คุณลูกค้าขาผืนนี้สีดำค่ะ ผืนนี้สีดำนะ ใส่กับเสื้อขาวเสื้อดำได้จ้า เสื้อขาวเสื้อดำได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้สองผืน หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ราคาผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อสองผืนเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้สีดำค่ะ ผืนนี้สีดำนะคะ มัดหมี่นะคะ คุณลูกค้าขาผ้าทอมัดหมี่สลับขีดผ้าทอมัดหมี่สลับขีดนะคะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รออยู่นะจ๊ะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย โทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้านะคะ จะให้ทางร้านตัดให้หรือว่าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆเยอะแยะมากมายรอคุณลูกค้าอยู่นะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ เข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้านะคะ ที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น รีวิวคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไป จะมีผ้ารุ่นไหนแบบไหนมาให้ดูให้ช็อปกันอีกบ้าง รอดูรอชมได้เลยค่ะ